ที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเอฟซีทุกท่านนะคะวันนี้น้องแอนฟิลนะคะพาท่านผู้ชมนะคะ
เข้ามาทำบุญสังฆทานนะครับ ในบริเวณ
มาทำบุญนะคะสังฆทานนะคะที่วัดบ้านสะพานใหม่พัฒนานะคะท่านผู้ชมซึ่งจะมีใน
บริบทเหล่านี้นะครับ ถ้าจาก เราอยู่ ในตัววัด
ทุกๆปีนะคะ
ครับถ้าหันไปทาง
จะเป็นประเพณีของชาวตำบลตาตุมของเรานะคะ
ถนนลาดยางก็เป็นทิศเหนือ
วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะคะเป็นคิวของวัดบ้านสะพานใหม่พัฒนานะคะ
ทิศใต้ก็อยู่ข้างหลังผมทิศตะวันตกอยู่ซ้ายมือทิศตะวัน ออกก็อยู่ทางด้าน
อยู่ที่บ้านสะพานใหม่นะคะ
ขวามือของผมดังนั้น
ก็จะมีนะคะ
พวกเรานั้นไปไหนก็ช่าง
ทุกตำบลนะคะมาร่วมกันนะคะในแต่ละวัดนะคะซึ่งวันนี้ก็
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องถามหาก็คือ
เป็นคิวของวัดบ้านสะพานใหม่นะคะ
ห้องสุขา ทุกได้ครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีนะคะพี่น้องชาวบ้านนะคะแถวละแวกตำบลตาตุมนะคะก็มา
มีฝั่งทิศตะวันตกและทิศใต้ ก็ขอ ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง
ร่วมกันนะคะก็จะมี
เมื่อสักครู่ผมเดินอยู่ทุ่งนาสำรวจข้าวอยู่ข้างหลังอยู่ใกล้
เตรียมข้าวนะคะ แล้วก็เกงนะคะ
เนี่ยออกมา
ก็มา
ที่ผมได้นำเรียนต่อที่
รวมกันนะคะที่วัดบ้านสะพานใหม่พัฒนานะคะที่นี่นะคะ
น้องเราอยู่ว่า
วันนี้ก็คนก็มาเยอะมากเลยนะคะทั้งตำบลเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะมีนะคะการร่วมบริจาคนะคะจะมียอดเงินนะคะ
ออกพรรษาหรือเปล่าว่าจะ เผาหลอก เผาหลอก คือ การสร้างเมรุนั้นเมื่อสร้างเสร็จสิ้นก่อนที่จะเผาจริง
ในตอนท้ายนะคะ จะมียอดเงินบอกกับท่านผู้ชมและเอฟซี นะคะซึ่ง ในทุกๆอาทิตย์นะคะในช่วงนี้นะคะก็จะมีทุกวัดเลยนะคะก็จะมีวัด
ก็ จำเป็นจะต้องเผาหลอก ที่เผาหลอกนั้นคืออะไรครับเป็นกุศโลบาย
เทพชัยมงคลนะคะ วัดเรือล่มนะคะ ในวันที่สองตุลาที่จะถึงนี้นะคะ
แต่จริงๆเป็นกุศโลบายต่อการโบราณโบราณที่สอนให้พวกเรารู้อยู่ว่า
ก็จะเป็นคิวคือเป็นวัดสุดท้ายนะคะของเอ่อ
เมรุเหล่านี้
ที่วัดบ้านขยงนะคะวัดของ
ก่อนที่จะเผานั้นก่อนที่จะเผาจริง
น้องแอนฟิลเองนะคะ ค่ะสำหรับ
เมรุเหล่านี้จะเผา
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องแอนฟิลจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันก่อนเลยนะคะ
ไหม้หรือไม่
ค่ะตอนนี้น้องแอนฟิลก็มาถึงวัด
เมรุเหล่านั้น ป้องระบาย
บ้านสะพานใหม่พัฒนาแล้วนะคะ
ป้องระบายควันมันจะ
ก็มีผู้คนนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ
ดีไหม
ก็จะมีโรงทานนะคะในวันนี้นะคะ
ถ้าเผาต้นกล้วยไหม้แสดงว่าเมรุนั้น
จะมีโรงทานนะคะที่ เอ่อพี่น้องนะคะที่มี
ใช้ได้ นี่คือเป็นโบราณที่สอนเป็น
ใจนะคะศรัทธานะคะใจบุญนะคะ
กุศโลบายให้ ที่
ดีค่ะค่ะตอนนี้นะคะ
ขอความร่วมมือกับเจ้าภาพโรงทานอยู่ว่า
น้องแอนฟิลก็มาถึง
อย่าเพิ่ง
วัดสะพานใหม่พัฒนาแล้วนะคะ
ให้ทานนะครับอย่าเพิ่งแจกสิ่งของเหล่านี้
ในตอนนี้นะคะคนก็มา ร่วมทำบุญนะคะ
ส่วนน้ำ
กันเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมทั้งตำบลตาตุมเลยนะคะ
ก็สามารถที่เสิร์ฟให้อื่นได้
ในวันนี้นะคะก็จะมี
แต่สิ่งของอย่าเพิ่งแจกในห่วงที่
การ ไล่เรียงนะคะทำบุญ
ทำพิธีทางสงฆ์
ค่ะสาธุ
เพื่อให้การเป็นระเบียบเรียบร้อย
น้องแอนฟิลก็ได้ทำบุญนะคะไป
หากว่าโรงทานนั้น
กับเอ่อ
ดำเนินการแจกก็จะไม่ตามมา
ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ
เรา
ชมบรรยากาศกันก่อนนะคะก่อนที่แอดจะพาเข้าไปข้างในนะคะ
ดำเนินการในการทำความสะอาดเหล่านี้ ครับ
ตรงนี้คือบริเวณวัด
อีก สักนิดหนึ่งนะครับก็คงจะมอบหมายให้ทาง
เอ่อ บ้านสะพานใหม่พัฒนานะคะ
ทางพราหมณ์นะครับทาง
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ
พ่อ
เดินชมบรรยากาศกันก่อนนะคะ
พ่อพราหมณ์ที่ดูในเรื่องของพิธี
ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระข้างในนะคะ
ในเรื่องของวัดวารามเรื่องการบุญกุศลครับทาง
ค่ะก่อนที่เราจะมามาถึงวัดนะคะก็เอาข้าวนะคะมา
เพื่อพูดคุยในเรื่องของการทำบุญที่เรามาทำบุญนั้น
ไว้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อที่จะนำไปให้พระสงฆ์นะคะ
ได้อะไรบ้าง เราทำอย่างไรบ้างก็
ก็คือ
คงจะมอบเวทีเหล่านี้ให้แก่
ถวายเพลนะคะ
พ่อพราหมณ์ที่
นี่นะคะ เป็นจุดรับอาหารนะคะณตรงนี้นะคะ
ครับ
นมัสการพระคุณเจ้า
สำหรับฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งโรงทานนะคะท่านผู้ชม
ที่ร่วมบำรุง รักษาพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมเองก็ต้อง
ก็มีนะคะผู้ใจบุญนะคะมาทำโรงทานกันเยอะแยะเลยนะคะจนโต๊ะไม่พอนะคะต้องเอาโต๊ะมาเพิ่มเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่
ที่วัดบ้านสะพานใหม่ตอนนี้ฝนก็กำลังเริ่มจะตกแล้วนะคะ
ได้มาร่วมกัน ทำบุญ
อาจะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศกันก่อนเลยนะคะ
สร้างบุญสร้างบารมีในวันนี้ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนั้นที่เองได้ตั้งใจไว้ในวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็มีหลายโรงกันเลยทีเดียวนะคะ
ขอเสียงปรบมือท่านนายกด้วยครับ
ก็จะมีนะคะ
ขอบคุณท่าน นายกครับ
สไลเดอร์นะคะ แล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะคะ
สึกยินดีและดีใจที่ได้ร่วมงาน
ค่ะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศโรงทานกันก่อนนะคะ
งานบุญมหากุศล
ค่ะสำหรับฝั่งฝั่งนี้นะคะ
ของชาวตำบล
ก็จะเป็น
ตำบลตาตุงนะครับ
นั่งนะคะรอนะคะ
โดยเฉพาะวัดบ้านสะพานใหม่พัฒนา นะครับ ในส่วนของโรงเรียน
วันนี้คนมาเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับกิจกรรมทางศาสนาซึ่งได้ยกระดับในการปลูกฝังให้กับลูกๆนักเรียน
ก็อย่างที่เห็นตามภาพนะคะโรงทานก็เยอะมากเลยนะคะ
ก็ได้ให้คุณครูได้มาร่วมกิจกรรมทุกคนได้ทำโรงทานส่วนลูกๆนักเรียน
มีโรงทานสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็ขนมจีนหลายอย่างเลยนะคะ
ก็ให้ร่วมกิจกรรมตามความสะดวกโดยได้แจ้งประสานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ในวันนี้
ก็ขอ
ค่ะก็มีโรงทาน
ให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านได้มีจิตกุศลกันทุกคน
ส้มตำก็มีนะคะหลายอย่างเลยนะคะก็ก็มีไก่ทอดด้วยนะคะ
ในส่วนของโรงเรียน
ก็มีโรงทานขนมสวัสดีค่ะ พี่นาง สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำโรงทานอะไรกันคะ ก๋วยจั๊บนะคะ เป็นแม่ค้าไก่ตลาดเดียวกับน้องแอนฟิลเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ
ในช่วงวันนี้นะครับโดยได้
ค่ะอันนี้ก็เป็นแม่ค้าเดียวกับน้องแอนฟิลนะคะ
ทำการประชาสัมพันธ์ ผ่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่าน
มาทำโรงทานในวันนี้นะคะ
ในการของโรงเรียนผู้นำชุมชน
ก็อุ้ยมีโรงทานเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วย
สำหรับผู้ใจบุญหลายๆท่านนะคะ
พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้
ก็ฝั่งนี้นะคะ
ได้หารือ สุดท้าย
อันนี้โรงทานลูกชิ้นนะคะ โอ้ยลูกชิ้นน่ากินมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงทานน้ำนะคะ น้ำดื่ม ค่ะ ก็จะเป็นโรงทานลูกชิ้นนะคะ ของเอ่อพี่ภูนะคะ แม่ค้าตลาดนัดเนาะตลาดเดียวกันนะคะ
ใช่
กับน้องแอนฟิลนะคะ
ส่วนมากจะขายลูกชิ้นอยู่แล้วก็เลยทำโรงทาน
ค่ะ อ๋อค่ะก็ใจบุญนะคะ ก็ขอให้เฮงๆถูกหวย
ขอบคุณ
ค่ะ แม่ค้าคนนี้นะคะ ก็ถูกหวยบ่อยมากเลยเนาะค่ะ วันนี้ได้เลขหรือยัง
อะไรฝันหกศูนย์
หกศูนย์นะคะหกศูนย์เนาะ
ได้พี่เอาเลย
ค่ะงวดนี้หกศูนย์นะคะ แม่ค้าคนนี้ถูกหวยบ่อยมากเหมือนกันนะคะ ก็ถูกเราๆเดียวกับน้องแอนฟิลเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะมีโรงทานน้ำนะคะ ของพี่บอมนะคะ สวัสดีค่ะพี่บอม อันนี้พี่บอมนะคะ คนที่เคยฝันนะคะ ฝันฝัน เห็นเห็นผีเสื้อสีแดงเนาะพี่บอมเนาะเราเคยฝันเห็นเอ่อผีเสื้อสีแดงด้วยกันเนาะวันนั้นโอ้ยขนลุกมากเลยพูดแล้วยังขนลุกเลยนะคะ
คือเรื่องจริงนะคะทุกคน
ค่ะมันคือเรื่องจริงตอนแรก ตอนแรกน้องคิดว่าอุ้ยน้องแบบตาฝาดหรือเปล่าเนาะแต่ว่าพอพี่พี่มาบอกว่า เออฝันเห็นเหมือนกันนะคะ ก็เออน่ากลัวมากพูดแล้วยังขนลุกเลย <laughs> ค่ะอันนี้ก็พี่บอม
ฝากร้านด้วยนะคะ ฝากร้านชอแอนเฟิลสะพานใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะก็พี่บอมนะคะแม่ค้านะคะ เป็นร้านหมูกระทะเนาะโชกระเชอบ้านสะพานใหม่นะคะ ก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะสอบวันนี้ก็ทำโรงทานน้ำนะคะ ก็ฝั่งนี้จะเป็นขนมนมเนยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เลขเด็ดบ้างหรือเปล่าคะ ไม่ได้เลย
มีต้นตะเคียนอยู่ข้างหลัง
อ๋อต้องไปเอาตรงนู้นใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะโรงทานเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ มาทำนะคะ ในวันนี้แล้วก็ มีเด็กๆนะคะ มารอรับโรงทานแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันด้วยนะคะ ท่านผู้ชมซึ่ง ดูนะคะ เด็กๆก็เตรียมถุงมาแล้วนะคะ แต่ละคนนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็ คึกคักนะคะท่านผู้ชมอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจนะคะในวันนี้นะคะ
ขอบคุณทางคณะ คุณครูจากโรงเรียนสนามดอนพิทยาคม
น้องแอนฟิวจะพาท่านผู้ชมเข้าไป ทางด้านในนะคะ
ที่
แต่ว่าไม่ในมากนะคะท่านผู้ชม
ได้นำ น้องๆนักเรียนนะครับมาช่วยในการเสิร์ฟน้ำนะครับ
ต่อหลวงพ่อทางวัดโฆษณา
แล้วก็มาถึงบรรยากาศข้างในกันแล้วนะคะ
ครับครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางมาถึง ขออนุญาตพูดธรรมะเล็กน้อยสักทางผมนั้นทางศาสตร์มวย ส่วนวันที่ยี่สิบห้านั้นก็จะเป็นของศาสตร์เขมรหรือศาสตร์ใหญ่ คำว่าศาสตร์นั้น ถ้าความหมายจากบาลีสราทะ แปลว่าข้าวกยาศาสตร์
ก็มาต่อกันที่โรงทานอีกฝั่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็มีทั้งหมดสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะแจกแล้วนะคะแต่ว่า แอดจะพาท่านผู้ชมเดิน ชมกันก่อนนะคะว่ามีโรงทานอะไรกันบ้างนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโรงทานสำหรับผู้สูงอายุเลยนะคะ หมากพลูนะคะท่านผู้ชมก็ จะเป็นโรงทานของเอ่อ
อันนี้ตุ๊กแซม
คุณยายเอาหมากมาอีกค่ะสวัสดีค่ะพี่อุ่นค่ะวันนี้พี่อุ่นทำโรงทานอะไรคะ
ของพี่จะมีกล้วยบวชชีนะ
อ๋อค่ะ
ผัดไทยค่ะแล้วก็ปลาหมึกนะคะทางนู้นค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อันนี้พี่อุ่นนะคะก็จะทำโรงทานนะคะหลายอย่างเลยนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเฮงๆค่ะไม่ทราบว่างวดนี้ฝันบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะ รอรอแอดมินบอก
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะก็จะมีฝั่งนี้จะมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะท่านผู้ชมฝั่งนี้จะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ของหวานนะคะของคุณยายนะคะ อ่า โอ้ สวัสดีค่ะมาทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวแล้วคะวันนี้ อันนี้เป็นโรงทานของก๋วยเตี๋ยวของเฮียหมูนะคะเป็นที่ขายหมูที่ตลาดเดียวกันของน้องแอนฟิลนะคะ อ่าแล้วก็เริ่มจะแจกกันแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะมีเด็กๆนะคะมายืนต่อแถวกันอย่างนี้เลยนะคะ เจอแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ ก็วันนี้มีเอ่อ คนฝากซื้อด้วยนะคะหกสี่สี่นะคะ ซึ่งคนที่ฝากก็คือคุณแม่นะคะ ฝากซื้อหกสี่สี่เนาะใบนี้นะคะ
ซีซีเลย
นี่ อันนี้นะคะหกสี่สี่เป็นตัวเลขนะคะที่ เอ่อแกน่าจะฝันนะคะ แล้วก็ฝากซื้อก็หาซื้อไม่ได้เลยเพิ่งเจอกับแม่ค้าคนนี้เลยนะคะ สวยค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ค้าคนสวย นะคะ บรรยากาศการแจกโรงทานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแจกแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ
ไม่ได้กินแน่เลยคนสุดท้ายเนี่ย
บรรยากาศการแจกโรงทานนะคะท่านผู้ชม เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมทำโรงทานนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้ตัวเลขนะคะ ยอดรวมของแต่ละหมู่บ้านนะคะ มารวมๆกันนะคะ ยอดทั้งหมดคือ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะท่านผู้ชมซึ่งเหมือนกับตัวเลขนะคะ ที่คุณแม่แอดฝากซื้อนะคะ เป็นคุณแม่ฝากซื้อเป็นหกสี่สี่นะคะ ก็คือหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะ ลองเก็บไปพิจารณาดูได้นะคะท่านผู้ชม สี่เก้าเก้าสี่ นะคะงวดนี้อาจจะมีเบิ้ลหามก็ได้นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ ยอดทำบุญ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ รวมทุกหมู่บ้านแล้วนะคะ สำหรับยอดเอ่อทำบุญสังฆทานนะคะ บุญสังฆทานสัญจรใน วันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นคิวของวัดบ้านสะพานใหม่พัฒนานะคะ คิวต่อไปจะเป็นบ้านโนนสว่างนะคะท่านผู้ชมก็รอดูยอดทำบุญกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง แอนฟิว channel นะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะคะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ